สวัสดีครับ หลังจากจบภารกิจของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับที่ผงาดคว้าแชมป์อาเซียนมาครอง เป็นสมัยที่ 7 ได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลากับความมันของศึกลูกหนังรีโว่ไทยลีกในเลกที่ 2 ครับ ซึ่งแน่นอนว่ายังการันตีความเข้มข้นเช่นเดิมครับ หลังจากตลาดซื้อขายนักเตะในรอบนี้ต้องบอกว่าคึกคักเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมใหญ่ที่ต่างเสริมทัพ หรือว่าผ่าตัดทีมกันแบบมันมือเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนทีมโซนท้ายตารางครับก็ต้องหาตัวผู้เล่นที่จะมากอบกู้วิกฤตของทีมเพื่อความอยู่รอดให้ได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสรุปตารางคะแนน 15 แมตช์ที่ผ่านมากันก่อนนะครับ เพื่อย้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ในลีกณเวลานี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เอาละครับ คู่ที่เราจะมาพรีวิวในสัปดาห์นี้ครับ เริ่มที่คู่วันเสาร์ที่ 21 มกราคม เวลา 19:30 น.ครับ ทัพราชันมังกรราชบุรี FC ครับ ทีมอันดับที่ 4 ที่มี 29 คะแนน และกำลังลุ้นไปเตะถ้วยเอเชียนะครับ จะเปิด Dragon Solar Park ครับต้อนรับการมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 14 ของตารางครับที่มี 11 คะแนน ก็ต้องบอกว่าทัพจงอางพยองที่ต้องการแต้มเพื่อหนีจากโซนตกชั้นให้ได้นะครับสำหรับเจ้าถิ่นอย่างราชบุรีครับต้องบอกว่าพวกเขาเสริมทัพได้อย่างน่าสนใจนะครับ เพราะว่าพวกเขามีโควต้าอาเซียนรายใหม่นะครับอย่างซาฟาวีราชิดนะครับจอมทัพทีมชาติมาเลเซียมาเสริมทัพ และก็ยังได้มุสซาซิดิเบ้มาอีกด้วยนะครับซึ่งทั้งสองคนก็มาจากยะโฮดารุนทักซิมนะครับทีมยักษ์ใหญ่ของมาเลเซีย นอกจากนี้ครับพวกเขายังได้อานนท์อมรเลิศศักดิ์จากทรูแบงคอกยูไนเต็ดมาเสริมแนวรุกอีกรายนะครับหลังจากต้องปล่อยอาวินฟอร์เตสไปให้กับหนองบัวพิชยะ FC นะครับแต่การเล่นในบ้านของราชบุรีก็ต้องบอกสุดยอดมากเลยนะครับหลังจากที่พวกเขาไม่แพ้ทีมใดมา 14 เกมหลังสุดนะครับโดยแบ่งเป็นชนะ 7 เสมอ 7 นัดนะครับถ้าพวกเขาไม่แพ้ในเกมนี้ครับพวกเขาก็จะได้ทำสถิติเทียบเท่าสถิติสูงสุดของพวกเขาเองนะครับที่ 15 นัดอีกด้วยครับ ส่วนทีมเยือนครับอย่างขอนแก่นยูไนเต็ดก็ต้องมาดูว่าโค้ชบอสปฏิพัฒน์รอบรู้กุนซือใหญ่ของทีมนะครับที่ได้ลีดอร์โคเฮนจาก BG ปทุมยูไนเต็ดมาเสริมแนวรุกจะสามารถประสานงานกับอิฟสันเมโลที่ต้องบอกว่าผลงานในซีซั่นนี้อาจจะดู drop ลงไปได้หรือเปล่านะครับโดยสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมในทุกรายการรวม 3 ครั้งนะครับเป็นฝั่งราชบุรีครับที่เอาชนะไปได้ทั้งหมดนะครับซึ่งในเลกแรกก็เป็นทัพราชมังกรนะครับที่บุกไปเอาชนะด้วยสกอร์ 2-0 นะครับจากการทำประตูของเดเลและสิทธิโชคกันหนูครับเกมนี้จึงไม่ใช่งานง่ายครับของขอนแก่นยูไนเต็ดอย่างแน่นอนแต่ถ้าผลเกมนี้จบลงด้วยการเสมอกันนะครับขอนแก่นยูไนเต็ดก็จะกลายเป็นทีมที่มีสถิติเสมอติดต่อกันยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยลีก 1 นับตั้งแต่ปี 2007 ก็คือ 7 เกมติดต่อกันเลยนะครับต้องบอกว่าในเกมเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดนี่ไม่ชนะมา 13 เกมติดต่อกันแล้วนะครับก็คือเสมอ 6 แพ้ 7 นัดก็เป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดของ Thai League ณเวลานี้ก็ต้องมาดูครับว่าพวกเขาจะเอาตัวรอดกลับมาจากเกมนัดนี้ได้หรือเปล่าครับ ส่วนอีกคู่ครับในวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคมครับการท่าเรือ FC ทีมอันดับที่ 7 ที่มี 22 คะแนนนะครับจะเปิดแพสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของ BG ปทุมยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 5 ของตารางนะครับโดยเกมคู่นี้จะเริ่มคิกออฟในเวลา 17:30 น.ครับโดยสถิติการเจอกันของคู่นี้ครับในทุกรายการเป็นฝั่ง BG ปทุมยูไนเต็ดชนะไป 12 ครั้งเสมอ 5 นะครับแล้วก็เป็นฝั่งการท่าเรือ FC ที่ชนะไป 7 ครั้งนะครับซึ่งการดวลกัน 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็น BG ปทุมยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ถึง 4 ครั้งแต่นั้นก็เป็นการเล่นในบ้านของ BG ปทุมยูไนเต็ดทั้งหมดนะครับแต่การเล่นที่แพสเตเดียมเมื่อซีซั่น 2021 นะครับเป็นทัพสิงห์เจ้าท่านะครับที่เฉือนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 นะครับส่วนการเจอกันในเลกแรกนะครับเป็นฝั่ง BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับที่ไล่ถล่มการท่าเรือ FC ที่เหลือ 10 คนไปด้วยสกอร์ถึง 4-2 นะครับหลังจากธนบุญเกษารัตน์นะครับโดนใบแดงตั้งแต่นาทีที่ 36 เราก็มีสถิติที่น่าสนใจของทั้ง2ทีมในซีซั่นนี้มาฝากนะครับมาเริ่มที่ฝั่งสิงห์เจ้าท่านะครับในวันที่พวกเขามีแฮมิลตันโซเรสลงสนามก็ปรากฏว่าการท่าเรือนี่เก็บแต้มได้มากถึง 11 คะแนนนะครับด้วยการมีส่วนร่วมกับ 12 ประตูแบ่งเป็นการทำ 9 ประตูแล้วก็อีก 3 แอสซิสต์ด้วยกันนะครับซึ่งมากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆนะครับขณะที่ BG ปทุมยูไนเต็ดก็ถือเป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้น่าสนใจนะครับเพราะว่าพวกเขาส่งบอลขึ้นไปแดนหน้าแล้ว 2,362 ครั้งในซีซั่นนี้นะครับมากกว่าทีมอื่นๆถึง 39 ครั้งด้วยกันครับเกมนี้ต้องมาดูครับว่าการผ่าตัดทีมของ BG ปทุมยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของแมตต์สมิธจะมีส่งมาเป็นอย่างไรนะครับพวกเขาจะยังวางแนวรับ 3 คนที่เป็นสูตรสำเร็จดั้งเดิมของทีมหรือจะปรับมาเล่นเป็นหลัง 4 คนนะครับส่วนด้านกลางครับก็น่าจะเป็นพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับที่จะยืนเป็นแกนหลักก็ต้องดูนะครับว่าสารัชอยู่เย็นที่เพิ่งจบภารกิจกับทีมชาติไทยถ้าไม่พักนี่ก็แน่นอนครับเป็นตัวหลักตรงกลางของทีมนะครับโดยมีชาววัฒน์วิรชาติเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับส่วนธีรศิลป์แดงดาก็ต้องเช็คความฟิตอีกครั้งนะครับหลังจากได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมทีมชาติมานะครับส่วนการท่าเรือครับพวกเขาไม่ชนะทีมครึ่งบนของตารางในฤดูกาลนี้ถึง 7 เกมนะครับโดยแบ่งเป็นการเสมอ 4 แพ้ 3 นัดนะครับและต้องมาดูว่า 2 ผู้เล่นที่ติดทีมชาติไทยทั้งสุพนันบุรีรัตน์และบดินทร์ผาลาจะพร้อมลงสนามหรือเปล่านะครับแต่การมีแฮมิลตันโซเรสลงสนามก็มีสถิติที่บ่งชี้ชัดเจนนะครับว่าทัพสิงห์เจ้าท่าเก็บได้ถึง 11 แต้มนะครับอย่างที่ได้เรียนไปก่อนหน้านี้นะครับมีส่วนร่วมกับ 12 ประตูก็คือการทำ 9 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์มากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆในศึกรีโว่ Thai League ซีซั่นนี้ครับ ก่อนจะจากกันไปครับไปดูโปรแกรมการแข่งขันของศึกรีโว่ไทยลีกแมตช์วีคที่ 16 กันก่อนครับ สำหรับแฟนบอลท่านใดครับที่มีโอกาสไปชมเกมที่ขอบสนามก็เชียร์ทีมรักให้เต็มที่เลยนะครับส่วนถ้าใครที่ไม่ว่างก็ติดตามการถ่ายทอดสดทาง S Play ได้นะครับ และถ้าใครครับที่ต้องการลุ้นของรางวัลก็อย่าลืมไปจัดทีมกันในเกม NFC Fantasy Thai League กันด้วยนะครับสำหรับ Thai League Preview ในสัปดาห์นี้ต้องขอลาไปก่อนครับขอให้รับชมฟุตบอลสัปดาห์นี้กันให้สนุกแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ